เจ็บสุดๆค่ะทำร้านอาหารก็เหมือนมีแฟน พอเปย์เสร็จเขาก็ไป เคยสงสัยไหมคะว่า เราทำดีที่สุดแล้วอะแต่ทำไมพนักงานเขาก็ยังลาออก ในการวางระบบของร้านอาหารที่สำคัญ คือวิธีการที่จะทำให้พนักงานเนี่ยค่ะไม่ลาออกหลังจากที่รับเงินเดือน ร้านเบสก็คือจะจ่ายเงินเดือน 2 รอบนะคะทำให้พนักงานคือรู้สึกว่าได้รับเงินบ่อยๆนะคะวันที่ 1 ถึงวันที่ 15เนี่ยค่ะเบสจะไปจ่ายวันที่ 19 แล้วก็เงินเดือนวันที่ 16 ถึง 30 ถึง 31 เนี่ยค่ะเบสจะไปจ่ายวันที่ 4 ทำอย่างนี้ก็เพื่อให้พนักงานเขาไม่มีเวลาไปหางานใหม่ คือจะมีการค้าง week ไว้ แล้วก็โยกไปจ่ายรอบถัดไป 4 วัน ข้อหนึ่งที่เป็น trick เด็ดๆนะคะ ที่ทำให้พนักงานรักเราก็คือสามารถเบิกเงินล่วงหน้าได้ แต่ว่าก็คือจะต้องค้าง week ไว้ทั้งหมด 4 วันนะคะ ข้อนี้คือสำคัญมากก็คือเลือกรับคนที่เหมาะสมก่อนเข้าทำงาน แล้วก็พยายามคัดเลือกคนที่ไม่ toxic คัดเลือกพนักงานที่ไม่ดีออกให้ทันเวลานะคะตรงต่อมาก็คือการสร้าง career path ให้กับพนักงานนะคะ มีความถนัดแล้วก็มีใจรักในงานด้านไหนให้น้องเขาไปอยู่ในจุดนั้นค่ะ เขาจะได้มีความสุขกับการทำงานนะคะ พนักงานที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาก็ควรที่จะมี work life balance นะคะ อย่างปกติร้านอาหารเราก็จะมีวันหยุดแค่สัปดาห์ละครั้งใช่ไหมคะ พยายามออกแบบวันหยุดให้น้องมีวันหยุดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง อันนี้เบส confirm ว่าพอเราออกแบบให้มี work life balance มีการพักกลางวันให้น้องเนี่ยอัตราการลาออกของพนักงานเนี่ยลดน้อยลง ข้อสุดท้ายคือเจ้าของต้องมีความให้เกียรตินะคะ ต้องมีความเข้าอกเข้าใจลูกน้องเสมอนะคะ ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆที่ทำให้เขาอยากอยู่กับเรานะคะ